โรงเรียนบ้านมะเดื่อ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 2 ขอนำเสนอการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณภาพ ปีการศึกษา 2564 ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านโครงสร้างพื้นฐาน โรงเรียนบ้านมะเดื่อมีอาคารจำนวน 3 หลังประกอบด้วย อาคารสำนักงาน อาคารประถมศึกษา และอาคารมัธยมศึกษา มีอาคารประกอบคือโรงอาหาร ห้องประชุม และอาคารอเนกประสงค์ ซึ่งได้รับงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง สนามกีฬาประกอบด้วย สนามฟุตบอล สนามฟุตซอล สนามบาสเกตบอล สนามตะกร้อ และสนามเด็กเล่น ในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดังนี้ ได้รับห้องคอมพิวเตอร์จากสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือ กสทช.ประกอบด้วยคอมพิวเตอร์จำนวน 10 เครื่อง สัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง พร้อมเจ้าหน้าที่ประจำห้อง ได้รับสื่อและอุปกรณ์จากงบโรงเรียนคุณภาพดังนี้ 1. คอมพิวเตอร์พร้อมโต๊ะและอุปกรณ์จำนวน 10 ชุด 2. ได้รับงบประมาณในการจัดซื้อวัสดุทางการเกษตร 3. ได้รับงบประมาณในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และสื่อการสอนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ได้รับอุปกรณ์ เครื่องเล่นและปรับปรุงให้มีความคงทนปลอดภัย ปรับปรุงโรงอาหาร โต๊ะ เก้าอี้ และทาสีใหม่ดูสะอาดใช้งานดี มีความปลอดภัยในสุขภาพ ปรับปรุงพื้นที่เศรษฐกิจพอเพียงให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนและชุมชนอย่างยั่งยืน ปรับปรุงลานกิจกรรมสำหรับอนุบาลให้แข็งแรงและปลอดภัย จัดทำที่กั้นนกเพื่อลดปัญหาความไม่สะอาดและเชื้อโรคที่เกิดจากนกพิราบ ด้านที่ 2 ด้านส่งเสริมการศึกษา 2.1 การพัฒนานักเรียน โรงเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนานักเรียนในด้านต่างๆ ดังนี้ 1. การพัฒนาทักษะวิชาการ โรงเรียนมุ่งเน้นพัฒนาให้ผู้เรียนทุกคนมีทักษะการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ การจัดกิจกรรมพัฒนาการอ่าน เขียน คัดลายมือ กิจกรรมคณิตคิดเร็ว เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 คือ 3R ตามโครงการพัฒนาความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ โดยทุกวันในเวลา 8:30 น.ถึง 9 น.นักเรียนจะผลัดกันเป็นผู้นำในกิจกรรมประจำวัน ประกอบด้วย
62เป็น 72 61 เป็น 66 60เป็น 60
การท่องสูตรคูณ การอ่านบัญชีคำพื้นฐาน การคิดเลขเร็ว การเขียนตามคำบอก การแต่งประโยค และการเขียนเล่าเรื่องจากภาพที่กำหนดให้
คำที่หนึ่ง
ในแต่ละเดือนครูประจำชั้นประเมินการอ่านการเขียนและการท่องสูตรคูณ
กระแสพระราชดำรัส
ส่งผลการประเมินให้ผู้รับผิดชอบโครงการสรุปผลในภาพรวม
คำที่สอง 21224236
จากนั้นครูประจำชั้นดำเนินการปรับปรุงแก้ไขส่งเสริมและพัฒนานักเรียนเป็นรายบุคคล การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบผสมผสานประกอบด้วย การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand โดยใช้กับนักเรียนในทุกระดับชั้น โดยเฉพาะนักเรียนชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นอนุบาล 3 ใช้รูปแบบนี้เกือบ 100% เป็นการส่งเสริมพัฒนาการที่สมวัยแก่ผู้เรียน ช่วยรักษาสุขภาพทางสายตาที่กำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาใช้รูปแบบนี้เพื่อช่วยเหลือนักเรียนบางส่วนที่ยังไม่เข้าถึงเทคโนโลยี นักเรียนบางคนมีโทรศัพท์แต่สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร โดยโรงเรียนดำเนินการนัดหมายให้นักเรียนรับส่งใบงานสัปดาห์ละ 1 ครั้ง โดยจัดเวลาของการรับส่งใบงานในแต่ละระดับชั้นให้เหลื่อมล้ำกัน เพื่อลดความแออัดและเป็นการเว้นระยะห่างของนักเรียนที่มารับใบงาน การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ โดยครูจะจัดการเรียนการสอนผ่านทางโปรแกรม Zoom Line Meeting และวิดีโอคอลผ่านทาง Messenger ซึ่งใช้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 100% เนื่องจากนักเรียนส่วนใหญ่มีความพร้อมในเรื่องอุปกรณ์การสื่อสาร นอกจากนี้ครูยังพัฒนาตนเองด้านเทคโนโลยี โดยจัดทำวิดีโอการสอนในเรื่องต่างๆ เผยแพร่หลากหลายช่องทางทั้งทาง YouTube และเว็บไซต์ที่สร้างขึ้น เพื่อให้นักเรียนสามารถศึกษาย้อนหลังได้อยู่ตลอดเวลา รวมทั้งทำแบบฝึกหัดผ่านใบงานออนไลน์ ครูผู้สอนในระดับชั้นอนุบาลและชั้นประถมศึกษายังทำคลิปการสอนสั้นๆ และคอยให้คำปรึกษาแก่นักเรียนผ่านทางไลน์กลุ่ม เพื่อให้นักเรียนเข้าใจในเนื้อหาเพิ่มขึ้น การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Demand โดยครูมอบหมายให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ DLTV การค้นหาความรู้เพิ่มเติมจาก YouTube และแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน
อันนี้คือพัดลมทำมาจาก
เพื่อเติมเต็มความรู้ได้อย่างเหมาะสมในทุกระดับชั้นตั้งแต่อนุบาล
พลาสติก กระต่ายหมี
1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทั้งนี้ในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบผสมผสานทั้ง 3 รูปแบบนั้น
ทำมาจาก ผ้า นี่สร้างขึ้น เป็ดทำมาจากยางเป็นของเล่น
โรงเรียนได้มีการทบทวนภายหลังการปฏิบัติงาน เพื่อนำปัญหาที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงานมาร่วมพูดคุย ปรึกษาหารือถึงปัญหาของการเรียนในแต่ละรูปแบบ ปัญหาการเรียนของนักเรียนแต่ละระดับชั้น และร่วมกันหาแนวทางปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้นักเรียนได้เข้าถึงการเรียนรู้ให้มากที่สุด คำนึงถึงความเครียดของนักเรียนและผู้ปกครอง เพื่อเป็นการลดความเครียด ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 โรงเรียนจึงเน้นการจัดการเรียนการสอน 4 กลุ่มสาระหลัก ประกอบด้วยภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ และบูรณาการกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น ๆ เข้าด้วยกัน เป็นการช่วยลดภาระงานของนักเรียน และเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ใช้ทักษะชีวิตเพื่อสร้างการเรียนรู้อย่างยั่งยืน ทั้งนี้ โรงเรียนได้กำหนดรูปแบบการวัดและประเมินผลอย่างหลากหลาย เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์และยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ เช่น การให้นักเรียนพูดนำเสนอวิธีการทำงานบ้านเพื่อช่วยเหลือผู้ปกครอง การนำเสนอการทำอาหารเป็นภาษาอังกฤษ การจัดทำโครงงานโดยการให้นักเรียนปลูกผักสวนครัวที่บ้าน หรือการบันทึกการช่วยเหลือผู้ปกครองในการทำงานต่างๆ 2. การพัฒนาทักษะอาชีพ โรงเรียนวางแผนในการดำเนินงานโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีพได้ ประกอบด้วยกิจกรรม 1 ห้องเรียน 1 ฐานการเรียนรู้สู่วิถีพอเพียง มุ่งพัฒนาทักษะ 8C คือ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ การสร้างสรรค์นวัตกรรม ความเข้าใจในความต่างของกระบวนทัศน์ การทำงานเป็นทีม การสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ มีทักษะอาชีพและมีคุณธรรมจริยธรรม โดยประชุมวางแผนจัดทำฐานการเรียนรู้และกำหนดพื้นที่รับผิดชอบ จัดทำปฏิทินการดำเนินงาน นักเรียนคัดเลือกคณะทำงานในห้องเรียนประกอบด้วย ประธาน รองประธาน เหรัญญิก กรรมการ และเลขานุการ โดยครูประจำชั้นเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้คำปรึกษา คณะทำงานร่วมกันวางแผนออกแบบกิจกรรมรายสัปดาห์ เชิญปราชญ์ชาวบ้านมาให้ความรู้ จากนั้นรวบรวมหุ้นจากสมาชิกในห้องเรียนตามข้อตกลงของแต่ละห้องเพื่อประกอบกิจการ จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่อสรุปผลกำไรขาดทุนและปันผลแก่สมาชิก ร่วมกันประยุกต์ผลผลิต ออกแบบบรรจุภัณฑ์และส่งเสริมการขายหลังเลิกเรียน และการขายออนไลน์ โดยมีการนิเทศติดตามการดำเนินงานเป็นระยะ สิ้นปีการศึกษามีการจัดนิทรรศการอาชีพเพื่อเปิดโอกาสให้แต่ละฐานการเรียนรู้ได้นำเสนอผลการปฏิบัติงาน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้ไม่สามารถดำเนินกิจกรรมต่อได้ จึงได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบให้นักเรียนได้ฝึกทักษะอาชีพอยู่ที่บ้าน
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงแพรเพลิน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5เลขที่ 11 ค่ะ
โดยนักเรียนในระดับประถมศึกษาให้ฝึกการปลูกผักสวนครัวที่บ้าน
วันนี้ดิฉันจะมาปลูกผักบุ้งค่ะ
โดยทำเป็นโครงงานและนำเสนอครูประจำชั้น ส่วนนักเรียนในระดับมัธยมศึกษามีโอกาสในการเรียนรู้พื้นฐานอาชีพของครอบครัว โดยการช่วยเหลือผู้ปกครองทำงานและนำเสนอการทำงานนั้นเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ 3. การพัฒนาทักษะชีวิต โรงเรียนจัดกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ วิถีธรรม เสริมสร้างธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โดยการส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้พื้นฐานด้านคุณธรรมจริยธรรม เรียนรู้วิถีธรรมและวิถีพุทธ เสริมสร้างโอกาสในการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำทุกสัปดาห์ จากการดำเนินงานกิจกรรมดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลชมเชยอันดับ 2 การแข่งขันสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ประเภททีม 5 คน ระดับภาคคณะสงฆ์ภาค 13 งานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวิสาขบูชา ระดับประถมศึกษา เพศทีมหญิงล้วน รางวัลชมเชยการแข่งขันกิจกรรมสื่อสร้างสรรค์ สร้างค่านิยมซื่อสัตย์สุจริตให้สังคม สื่อป้องกันการทุจริต รางวัลชมเชยกิจกรรม 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมต่อต้านการทุจริต รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 กิจกรรมบริษัทสร้างการดีสู่วิถีพอเพียง บริษัทสร้างการดี 4.0 ทั้งนี้โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะชีวิตผ่านกิจกรรมชุมนุมประกอบไปด้วย ชุมนุมกีฬาเป็นการเสริมสร้างทักษะทางด้านกีฬาโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลและวอลเลย์บอล ชุมนุมสร้างอาชีพจากการประดิษฐ์ ส่งเสริมให้นักเรียนประดิษฐ์ดอกไม้จากริบบิ้น ประดิษฐ์เหรียญโปรยทาน เพื่อนำไปจำหน่ายในงานต่างๆ และจำหน่ายออนไลน์เป็นอาชีพทางเลือกให้นักเรียน และชุมนุมกีตาร์ โดยโรงเรียนจัดหางบประมาณในการจัดซื้อกีตาร์จำนวน 10 ตัว เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกฝนและสร้างวงกีตาร์ของโรงเรียน แต่เนื่องจากนักเรียนไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้ จึงชะลอการดำเนินงานเพื่อนำไปจัดกิจกรรมในช่วงที่โรงเรียนสามารถเปิดเรียนได้ตามปกติ 4. ทักษะภาษา โรงเรียนดำเนินกิจกรรมสนทนาวันละนิดเพื่อชีพภาษาอังกฤษ โดยครูผู้สอนวิชาภาษาอังกฤษนำเสนอคำศัพท์ในแต่ละสัปดาห์ จากนั้นกำหนดประโยคสนทนาเพื่อให้นักเรียนแต่ละคนนำไปฝึกสนทนาทุกสัปดาห์ โดยสนทนากับเพื่อนนักเรียนจำนวน 5 คน และสนทนากับครูจำนวน 2 คน 5. ทักษะ ICT ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้โรงเรียนต้องจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand On Demand และออนไลน์ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะ ICT โดยนักเรียนระดับชั้นอนุบาลสามารถเรียนรู้ผ่านวิดีโอที่ครูจัดทำแล้วนำลง YouTube ได้ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาใช้ ICT ในการเรียนรู้ผ่านทางไลน์กลุ่ม ค้นหาข้อมูลจาก Google YouTube ส่วนนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาได้ใช้ ICT นอกจากเรียนออนไลน์ผ่านทาง Zoom Line และ Messenger แล้ว ยังได้ค้นคว้าข้อมูลผ่านทาง Google YouTube และเว็บไซต์ต่างๆ นอกจากนี้ยังสามารถสร้างชิ้นงานอินโฟกราฟิกจากโปรแกรม Canva เพื่อนำสรุปและนำเสนองานในวิชาต่างๆ เช่น ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ เป็นต้น 2.2 การพัฒนาผู้บริหารครูและบุคลากร โรงเรียนส่งเสริม สนับสนุนและพัฒนาผู้บริหารครูและบุคลากรดังนี้ ผู้อำนวยการโรงเรียนนำคณะครูโรงเรียนบ้านมะเดื่อร่วมจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา เพื่อวางแผนการดำเนินงานในปีการศึกษา 2564 จัดประชุม AAR After Action Review หลังจากการปฏิบัติการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิดเป็นประจำทุกสัปดาห์ เพื่อทบทวนการปฏิบัติงานและร่วมกันนำเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาในการทำงาน โดยจัดในรูปแบบประชุมรวมและประชุมออนไลน์ ครูแต่ละระดับชั้นร่วมกันจัดทำ PLC เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 โดยได้ร่วมกันจัดทำตารางสอนใหม่เพื่อใช้ในสถานการณ์นี้โดยเฉพาะ ซึ่งมุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนในวิชาหลักประกอบด้วย ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา และภาษาอังกฤษ โดยจัดให้เรียนในช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ส่วนวิชาอื่นจัดการเรียนการสอนในรูปแบบการบูรณาการ ซึ่งการจัดตารางแบบนี้เพื่อลดเวลาเรียนของนักเรียน ซึ่งการใช้โทรศัพท์ตลอดทั้งวันส่งผลกระทบต่อสุขภาพนักเรียน และเป็นการลดภาระงานของนักเรียน
สายของแมสทำมาจากยาง
จากผลการปรับเปลี่ยนตารางสอนพบว่านักเรียนเข้าเรียนและส่งงานเพิ่มขึ้น
เจลแอลกอฮอ
งานที่ส่งมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ล์ ขวดนั้นทำมาจาก
ครูมีการพัฒนาตนเองโดยเข้ารับการอบรมการสร้างวิดีโอจาก
พลาสติก
PowerPoint และโปรแกรม Loom โดยมีครูคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนเป็นวิทยากร เพื่อนำความรู้ไปใช้ในการสร้างคลิปการสอนให้กับนักเรียน นอกจากนี้ ครูมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องตามความสนใจ เพื่อนำความรู้ที่ได้มาใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ เช่น การเข้ารับการอบรมหลักสูตร Canva for e-learning จากมหาวิทยาลัยศรีปทุม การเข้าร่วมประชุมโครงการชี้แจงการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของเครือข่ายการศึกษาเขาชะเมา การเข้าร่วมอบรมตลาดนัดจันทเกษมของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการอบรมอื่น ๆ ที่จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 2 ครูได้รับคำสั่งจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 2 ให้เป็นคณะกรรมการการดำเนินงานโครงการพิซซ่า 2021 มุ่งยกระดับสมรรถนะของผู้เรียนสู่การแข่งขันบนเวทีโลก เพื่ออบรมให้ความรู้แก่ครูผู้สอนวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ในระดับชั้นมัธยมศึกษา ครูพัฒนาการจัดการเรียนการสอนโดยจัดทำคลิปการสอนที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ย้อนหลังได้ตลอดเวลา และส่งคลิปการสอนเพื่อเข้าร่วมการประกวดคลิปการสอนวิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 2 โดยได้รางวัลระดับเหรียญทองและเหรียญเงิน ด้านที่ 3 ด้านการมีส่วนร่วม บ้าน วัด รัฐ โรงเรียน โรงเรียนได้รับความร่วมมือและให้ความร่วมมือกับชุมชน วัด หน่วยงานของรัฐ ดังนี้ 1. ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่ชุมชนจัดขึ้นตามโอกาส เช่น งานบุญ งานประเพณี งานอาลัย เป็นต้น 2. ร่วมกิจกรรมต่างๆ และให้ความร่วมมือในงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลจัดขึ้น หรือหน่วยงานรัฐทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ขอความร่วมมือ 3. โรงเรียนให้ความร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาน้อย และโรงพยาบาลเขาชะเมาในการเป็นสถานที่สำหรับการฉีดวัคซีน เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้กับประชาชนในตำบลเขาน้อย วันที่ 5 และวันที่ 26 กันยายน พุทธศักราช 2564 4. โรงเรียนร่วมบริจาคเงินสำหรับการทำอาหารให้กับผู้ที่กักตัวเนื่องจากมีความเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 5. วัดมอบเงินทุนให้กับโรงเรียน และโรงเรียนนำมาจัดทำเป็นถุงยังชีพ เพื่อมอบให้กับผู้ปกครองนักเรียนทุกคน เป็นการช่วยเหลือด้านความเป็นอยู่ของนักเรียนและผู้ปกครองในภาวะวิกฤต วิธีปฏิบัติที่ประสบผลสำเร็จ Best Practice ของโรงเรียนบ้านมะเดื่อมีดังนี้ Best Practice ผู้บริหาร การพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาสู่คุณภาพผู้เรียนด้วยรูปแบบ Love Model มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาตามเป้าหมาย 5 Good คือ Good Student Good Teacher Good Administration Good School และ Good Network โดยมีขั้นตอนดังนี้ L Learning เรียนรู้ร่วมกัน O Objective ตั้งวัตถุประสงค์เป้าหมายชัดเจน V Visitation แนะนำให้กำลังใจ E Evaluation ประเมินชื่นชมความสำเร็จร่วมกัน Best Practice ของครูประกอบด้วย 5 วิชาดังนี้ 1. Best Practice วิชาภาษาไทย คือการส่งเสริมการเรียนรู้วิชาภาษาไทยในรูปแบบออนไลน์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ผ่านเว็บไซต์เรียนรู้ง่ายๆ สไตล์ครูนาฏยา เป็นการสร้างเว็บไซต์เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าเรียนและทำงานส่งได้ตลอดเวลา เพื่อแก้ปัญหาสำหรับนักเรียนที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร หรือต้องทำงานช่วยผู้ปกครองจนไม่สามารถเข้าเรียนตามตารางสอนได้ ผลปรากฏว่าลดความเครียดให้กับนักเรียนที่ไม่สามารถเรียนตามปกติได้ และสามารถทำงานส่งได้ทันเพื่อนคนอื่น ๆ ลดปัญหาการเรียนออนไลน์ได้เป็นอย่างดี 2. Best Practice วิชาคณิตศาสตร์ คือ การพัฒนาทักษะกระบวนการคิดโดยใช้เกม 24 ในการจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand ออนไลน์ และ On Demand ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นการใช้เกม 24 ในการจัดการเรียนการสอนในขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ผลปรากฏว่านักเรียนมีทักษะกระบวนการคิด แก้ปัญหา และพัฒนาการด้านทักษะคณิตศาสตร์ดีขึ้น มีความสนใจและให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรม เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงออก เป็นการเล่นเกมที่สนุกสนานไม่เบื่อหน่ายในการเรียน เพิ่มทักษะการคิดคำนวณ มีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ 3. Best Practice วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คือ การพัฒนารูปแบบการเรียนรู้แบบออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ด้วยอินโฟกราฟิก เผยแพร่ผ่านกลุ่ม Facebook ครูทิพย์ห้องเรียนครูทิพย์ เพื่อพัฒนาให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 สามารถเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในรูปแบบออนไลน์ได้กระชับ และเข้าใจง่ายในเวลารวดเร็ว ผลปรากฏว่านักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง โดยการเรียนรู้ผ่านอินโฟกราฟิกในกลุ่ม Facebook ที่ผู้จัดทำได้สร้างขึ้น มีการเรียนรู้อย่างเป็นขั้นตอนตามกระบวนการที่กำหนดไว้ในโครงสร้างการสอน ทำให้เรียนรู้ได้เข้าใจมากขึ้น และสามารถสรุปความรู้ได้ด้วยตนเอง 4. Best Practice วิชาภาษาอังกฤษ คือ การส่งเสริมการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โดยใช้เกมผ่านสื่อมัลติมีเดีย Quizizz เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เกิดความสนใจในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษออนไลน์ โดยการใช้เกมผ่านสื่อมัลติมีเดีย Quizizz ผลปรากฏว่านักเรียนมีความสนใจในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้น และสนุกสนานในการเรียนรู้ผ่านช่องทางที่หลากหลายไม่จำเจ 5. Best Practice วิชาคอมพิวเตอร์ คือ นำเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ให้สนุกด้วยเกมการศึกษา Kahoot เพื่อสร้างความสนใจในการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ในรายวิชา IT 4.0 โดยใช้เกม Kahoot ก่อนการจัดการเรียนการสอนในทุกชั่วโมง ผลปรากฏว่านักเรียนให้ความสนใจและเข้าเรียนตรงเวลามากขึ้น มีปฏิสัมพันธ์กับครูผู้สอนและได้พัฒนาทักษะทางเทคโนโลยีของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 โรงเรียนบ้านมะเดื่อขอจบการนำเสนอการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณภาพ ปีการศึกษา 2564 ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 เพียงเท่านี้